ก็สามารถมาได้มาทางประชาชื่นได้เหมือนกันนะคะอ่าเตาปูนได้เลยนะคะพวกนี้เนาะเราก็จะมาจับจุดขึ้นอยู่ตรงพระรามห้า เดี๋ยวเรารออีกนิดหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้าชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ตรงนี้ที่เราอยู่คือสะพานพระรามห้านะลูกค้า ที่เที่ยวเยอะมากนะคะใครที่มา <laughs> itoolmart แวะเที่ยวได้ด้วยนะคะซื้อของเสร็จแล้วยังแวะเที่ยวได้นะ นี่เลย นะเดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้า พร้อมแล้วโอเคมา ไปกันเลยนะคะ อ่าคอยทวนอีกรอบนึงนะคะตรงนี้เราอยู่บนสะพานพระรามห้านะคะลูกค้ามาจากทาง แครายได้นะคะตลาดนนท์ขึ้นมา ได้เลยนะคะหรือสะพานพระรามเจ็ด มาทางเส้นนี้ได้เลยนะคะแล้วก็วงสว่างมาได้เลยนะคะเราจะมาขึ้นผ่านสะพานพระรามห้าตรงนี้และเราก็อยู่กันบนกลางสะพานแบบนี้เลย นั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็ กำลัง อยู่กลาง และกำลังจะลงสะพานนะลูกค้าเราสักครู่ อ่าขับรถนะคะ ตรงไปเลยนี่เลยนะคะ วิวแบบสวยมากลูกค้ามีมีองค์พระด้วยนะคะก็เข้าไปซอยด้านล่างเดี๋ยวเราชี้ดูเนาะ จะบอกว่าเส้นพระรามห้านะคะนอกจากจะมีของของกินเยอะแล้วร้านอาหารเยอะแล้วนะคะที่เที่ยวเนี่ยเยอะเหมือนกันเนาะวัดเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ นะมา itoolmart เสร็จแล้วนะคะแวะเที่ยวได้ อ่าแวะเที่ยวได้นะคะหรือว่าแวะไหว้พระก็ได้เช่นกัน ตอนนี้เรากำลังลงสะพานแล้วนะคะลูกค้าเห็นไหม อันนี้เป็นฝั่งขาลงเนาะ นี่เลยลูกค้าที่มาทางตลาดนนท์นะคะสะพานพระรามเจ็ดแครายนะวงสว่างประชาชื่นเตาปูนต้องผ่านสะพานพระรามห้านะคะลูกค้ามาได้เลยอ่ะเราลงมาแล้วนะคะลงสะพานมาแล้ว ลูกค้าจะวิ่งเบี่ยงเข้าด้านในก็ได้นะคะแวะทานอาหารก่อนได้เนาะนี่แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้แวะทานนะคะเราเลยวิ่ง เส้นเขาเรียกเส้นไหนใช่ไหมคะพี่แทนอ่า อ่าใช่แล้วนะคะเราก็เลยวิ่งตรงนี้เนาะอ่ะใครที่อยากแวะทานอาหารนะคะก็เบี่ยงเข้าได้เลยนี่เลยนะคะมีร้านอาหารเต็มเลยลูกค้ามาทางนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะที่เที่ยวเยอะร้านอาหารเนี่ยชื่อดังก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือต่างๆนะคะ อยากแนะนำมากๆอ่ะเพราะว่าเวลาลูกค้ามาทาง iToolmart พระรามห้าหรือ iToolmart นนทบุรีนะคะ ชอบสอบถามเราว่าแถวนี้มีอาหารอะไร ร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อยบ้างนะคะ แนะนำไม่ถูกเลยเพราะว่าอร่อยทุกร้านนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมเราที่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เป็นแมคโครนะ ที่เราเคยพาลูกค้าเข้าทางข้างๆซอยแมคโครนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเราไปกลับรถกันเหมือนเดิมนะคะอ่ะใครที่มาทางนี้แล้วนะคะ อยู่ทาง เส้นนี้เนาะเดี๋ยวตรงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีทางออกด้านหน้าเนาะ นี่ลูกค้าร้านอาหารเยอะมากจริงๆนะคะ ลูกค้ามีของหวานของคาวครบเลย นี่มีปั๊มน้ำมันด้วยนะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำมันจะหมดเนาะมีพร้อมนะคะ นี่ข้าวแกงก็มีลูกค้า จะบอกว่าอร่อยทั้งเส้นเลยนะคะ เส้นนี้ อ่ะ ตรงนี้เลยนะคะ รถเนี่ยก็การจราจรนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆเนาะไม่ได้แบบติดขัดอะไรขนาดนั้นนะคะ อ่ะพอลูกค้านะคะขับตรงมาเรื่อยๆ เราเห็นป้ายโลตัสตรงนี้นะคะ ลูกค้า นี่ป้ายเขียวๆตรงนี้มีทางเบี่ยงออกตรงนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมเบี่ยงออกนะ ถ้าลูกค้าตรงขึ้นสะพานไปเลยแล้วนะคะ ไม่ใช่นะ เราเบี่ยงออกมานะคะอ่ะนี่เลยตรงนี้พิกัด เราเคยมาจับปักหมุดกันตรงนี้นะคะอ่ะไปกันต่อทีนี้ชิดชิดขวาไว้เหมือนเดิมเลยลูกค้า อ่าตรงนี้มีสวนสาธารณะเล็กๆด้วยนะคะ ร่มรื่นมากใต้สะพานพระรามห้าเห็นไหมลูกค้ามีสวนสาธารณะเล็กๆด้วยนะคะอ่ายังไงคะไปยังไงต่อกลับรถค่ะ ทบทวนให้ลูกค้าด้วยนะ <laughs> กลับรถกันเลยค่ะตอนนี้เรากำลังกลับรถเนาะ อ่ะซ้ายมือเรานะคะเป็นร้าน ขายมอเตอร์ไซค์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตรงกันไปต่อตอนนี้นะคะช่วงเวลานี้เนาะอาจจะมีรถติดนิดหน่อยรถการจราจร ไม่ได้ติดขัดนะคะแต่รถเยอะ อ่ะพอเรากลับรถมาแล้วนะคะตรงมาเลย แบบนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะลูกค้าว่าลูกค้าอยู่ทางเส้นไหนนะคะ อ่าหรือว่า เคยมาแล้วแล้วมีทางพิเศษ เข้าไปได้อย่างนี้ก็พิมพ์มาได้เลยนะคะพูดคุยกันได้เลยหรือใครเป็นลูกค้าโซนนี้อยู่แล้วนะคะผ่านมาอยากแนะนำให้เราเข้าทางลัด ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะ ชิดซ้ายมาเรื่อยๆเลยนะคะนี่ มีครบจริงๆนะคะ ร้านอาหารมีทั้งสองฝั่งเลยลูกค้า เราแวะมาฝั่งนี้ก็มีร้านอาหารเช่นกันนะคะ อ่า มาแล้วจุดใหญ่ๆนะคะ ที่เราเนี่ยมักจะพูดกับลูกค้าเสมอว่า ให้เข้าทางด้านข้างแมคโคร อ่า วันนี้เราจะแกล้งทำเป็นเลยซอย นะคะ ลูกค้า เรามีทางลัดลูกค้า อ่า วันนี้เราไม่เข้าแล้วนะคะ ซอยข้างๆแมคโครเนี่ยนะ เรามีทางลัด กรณีที่ลูกค้าเลยซอยเข้า ปกตินะคะ นี่ปกติเราจะเข้าทางแมคโครตรงนี้เนาะ เป็นซอยนี้นะคะ ปกติเราจะเข้าทางซอยนี้ แต่วันนี้เราสมมุติฐานว่าลูกค้าเลยทางเข้าค่ะ ตรงมาค่ะ โอ้โห เห็นไหมลูกค้าร้านอาหารเต็มมาก ตรงนี้เป็นตลาดนะ จะบอกว่าของกินแน่นมากๆนะคะ ใครที่แวะ iToolmart แล้วขาออกมาออกทางตรงนี้ได้เลย แวะได้เลยค่ะ แวะเข้าไปเดินได้เลย มีปั๊มน้ำมันเลยนะคะ สองที่แบบนี้เนาะ อ่ะ อันนี้กรณีลูกค้าเลยทางเข้าตรงแมคโคร เอาตรงมาค่ะ ตรงมาเรื่อยๆค่ะ ยังมีทางพิเศษ ลูกค้าไม่ต้องไปวนกลับรถใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องแบบ โอ้โห ต้องไปกลับรถใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ต้องนะคะ มา เรามาจับจุดกันตรงนี้ค่ะ เมื่อลูกค้าเลยมาแล้ว เห็นป้ายโตโยต้า นะคะ เล็งเอาไว้เลย ชะลอไว้ได้เลยนะคะ ชิดซ้ายเข้าไว้ เมื่อเห็นป้ายโตโยต้า ชะลอค่ะ ชะลอไว้เลย เพราะซอยที่จะเข้าทางลัด อยู่ด้านหน้าตรงนี้ นะคะ นี่ อยู่ข้างๆนี้เลยค่ะ อ่ะ สังเกตป้ายไว้นะคะ ลูกค้า อ่ะ ซูโม่แก๊สละกันให้ลูกค้าสังเกตไว้ เลี้ยวเข้ามาแล้ว อ่า เป็นซอยลัดนะคะ ซอยลับ <laughs> เข้าได้ออกได้เหมือนกันลูกค้าเนาะ แต่อันนี้เป็นกรณีที่ลูกค้าเลยทางเข้าทางแมคโคร ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องไปกลับรถตรงมา อ่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยซอยค่อนข้างแคบนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้า เนาะ แล้วก็ เป็น เลนแบบสวนกันปกตินะคะ ลูกค้าต้อง ขับช้าๆนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพราะอาจจะมีรถสวนมาก็ได้นะคะ ตรงไปก่อนนะคะ นี่เป็นไงซอยลับนะ ซอยลัดของเรา <laughs> ตรงมาเรื่อยๆนี่เห็นไหมคะ จะมีรถสวนมาเนาะ เราก็ขับอย่างช้าๆนะคะ เพื่อความระมัดระวัง เพราะว่าซอยค่อนข้างแคบมากๆ อ่ะ พอเรามาถึงแยกตรงนี้นะคะ ลูกค้าถึงแยกตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่แพนหยุดแป๊บหนึ่งนะคะ เราถึงแยกตรงนี้ เราเลี้ยวขวามือของเราค่ะ เลี้ยวไปเลยนะคะ ปึ๊บ อ่า นี่เลยจ้า เลี้ยวมาแล้วนะคะ แล้วก็ ถึงแยกสำคัญอีกหนึ่งแยกที่อาจจะพลัดหลงได้นะคะ ลูกค้ามันจะมีแยกตรงนี้เนาะ มันจะเลี้ยว เลี้ยวไปนี่กับตรง ตรงไปนี่นะคะ ลูกค้าตรงไปเลยนะ ตรงได้เลยนะคะ ตรงเลยนะคะนี่ นี่เลยนะคะ ตรงนี้เลย เราไม่เลี้ยวทางนี้นะคะ แอร์ตรงนี้เลี้ยวแล้วเลยเลยนะคะ ตรงมาค่ะ มองทางซ้ายมือไว้ อันนี้คือพิกัดหลักลูกค้าจะได้จำได้เนาะ จะเป็นตึก อ่า เป็นเหมือนตึกอ่ะชั้นหอ จะพูดยังไงดีนะคะ หอสีฟ้าแล้วกันนะคะ มาถูกแล้ว ถ้าลูกค้าเลี้ยวมาแล้วเห็นน่ะ ถูกทางแล้วค่ะ ตรงมาเลยค่ะ ตรงมาอีกนะคะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะคะ อ่า เนี่ย อันนี้เรามาถูกแล้วนะคะ นี่ จะบอกว่าซอยนี้มีร้านผัดไทยขึ้นชื่ออยู่นี่ค่ะ แอบกระซิบบอก ร้านนี้ ร้านนี้ลูกค้า ใช่ไหมใช่ ร้านนี้นะคะ ขึ้นชื่อลูกค้าหลายคนมา มาลองเนี่ยเต็มเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าอร่อยนะคะ แล้วก็ดังมาก เจ้าดังมาก อ่า มาถึงแล้วค่ะ คุยเพลินไปหน่อยนะคะเมื่อกี้ ตอนนี้ถึงแล้วนี่ เลี้ยวเข้ามาไม่ลึกนะลูกค้า เจอโกดังสีดำๆ นี่ไหม เจอแล้ว พิกัดนี่หลักเลยสีดำๆเบ้อเร่อเลยนะคะ ลูกค้า พร้อมกับคำว่า iToolmart อยู่ตรงนี้ นะคะ มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ถึงแล้ว ถึงแล้วจอดรถด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ พอจอดรถเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเดินตรงไปได้เลยค่ะ ไปค่ะ สมมติว่าเรากำลังเดินอยู่ จอดรถและเดินอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินอยู่ ตึกตักตุกตักตึกตักตุก เดินเสร็จปุ๊บ อ๋อ เจอทางเข้าแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ทางเข้าเวลคัมตรงนี้ประตูเป็นระบบเปิดอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า เนาะ อ่ะ อุ้ยลงแล้วนะคะ แล้วประตูเป็นระบบเปิดอัตโนมัตินะคะ นี่เลยค่ะ พอเราถึงแล้ว เราก็เดินเข้ามาได้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ลูกค้าสามารถเดินเลือกของได้เลย อ่า เข้ามาก็ อันนี้จะเป็น เฟสด้านข้าง ด้านหน้านะคะ หรือจะเข้าไปด้านในก็ได้เช่นกัน อ่ะ นะคะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆ เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำ เดินเล่นได้เลย อ่า นี่เลยนะคะ มีรถสวยๆด้วยนะลูกค้า อันนี้ลูกค้าหลายคนเนี่ยถามหา เอ่อ ถามเยอะมาก ขายไหม <laughs> สวยมากนะคะ ให้ฟีลแบบวินเทจ อ่ะนี่เลยค่ะวันนี้เนาะใครอย่าลืมนะคะที่มาจากทางแคลายนะคะ หรือว่าวงสว่างประชาชื่นนะคะ เตาปูนตลาดนนท์เนาะเราจะต้องขึ้นผ่านทางสะพานพระรามห้านะคะ แล้วก็ลงมาตามทางได้เลยเนาะอย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามา พอเราลงไลฟ์แล้วนะคะ ย้อนดูก็ได้เนาะวันนี้เราพาลูกค้ามาทางลัดพิเศษ <laughs> กรณีเลยทางเข้าแมคโครนะคะลูกค้าเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ คนดูเยอะมาก ใครผ่านมาแล้วนะคะ อยากมาเดินเล่นที่ iToolMart พระรามห้าก็ได้นะคะ มาตามทางได้เลย ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้เราเนี่ยพาไปทางไหนอีก จับจุดตรงไหนอีก บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปพร้อมอาจจะบอกพร้อมเคล็ดลับทางพิเศษให้ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าแล้วก็ฝากโปรโมชั่นเดือนนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็มีซาต้านะคะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจสิกลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเสื้อพัดลมนะคะ เฉพาะตัวเสื้อลด ห้าร้อย บาท ฝากไว้ด้วยนะคะลูกค้า ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดี